สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่ะจดเอานะครับจดเอา ตามนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเด่นเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดนะครับอ่ะจดเอานะครับขอ เช็คดู ว่ามีใคร ส่งอะไรมาหรือเปล่า จดหรือยังครับ จดแล้วนะครับอ่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้มาเด้งๆนะครับบนล่างนะเฮงๆๆนะครับสาธุสาธุขอให้สมาชิกทุกท่านได้รับเงินนะ สำหรับคนที่ลงทุนนะ ครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ